สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทีมข่าวบ้านบ้านทีวีช่อง 73 นะครับเราเดินทางมาที่ว่าการอำเภอชัยบุรีนะครับวันนี้ทางกลุ่มชัยบุรีรักถิ่นหรือว่าม็อบ1,400นะครับวันนี้รวมคนนะครับมายื่นหนังสือที่หน้าอำเภอชัยบุรีกันด้วยนะครับนะฮะ ในเรื่องของสิทธิทำกินของพี่น้องชาวบ้านวันนี้มากันเป็นพันคนกันเลยทีเดียวนะครับพร้อมไปด้วย เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่อสนะครับรวมไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็ก่อนที่จะเข้ากิจกรรมก็จะตั้งจุดคัดกรองโควิด -19 กันด้วยนะครับนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งบางช่วงบางตอนเราไปสัมภาษณ์ ทีมงานกลุ่มชัยบุรีรักถิ่นหรือว่าเจ้าหน้าที่ ของรัฐกันนะครับเชิญครับ
ผมจันประกาศนำเรียนนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ผมจับประเด็นได้ก็มีอยู่สองสามประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือในเรื่องของการให้จังหวัดนะครับเพิกต้นคำสั่งประกาศ ที่ให้พี่น้องออกจากพื้นที่ภายใน15 วัน นี่คือประเด็นที่ผมจับได้นะครับ ประเด็นที่สองก็คือเรื่องของการต่อสัญญา นะครับต่อสัญญานะครับในพื้นที่ที่จังหวัดเนี่ยนะครับทางนี้ทางตัวแทนชาวบ้านเนี่ยไม่เห็นด้วยในการที่จะให้ต่อสัญญา นะครับประเด็นที่สามก็คือในเรื่องของการที่จะนะครับจัดสรรที่ดินทำกิน นะครับแปลงที่มันดำเนินการอยู่แล้วเนี่ยให้แล้วเสร็จเพื่อให้กับพี่น้องนะครับผมจะนำเรียนประเด็นเหล่านี้ ให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทราบโดยเร็ว
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี สิ่งที่พวกผมมาวันนี้ คือผมอยากมาขอร้องท่านว่า สิ่งที่ท่านทำไปวันนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าท่านออกคำสั่ง ให้พวกผมออกแต่กับบริษัท1,400ซึ่งหมดสัญญาสัมปทานแล้วยังอยู่ได้ในพื้นที่ เพราะงั้นผมคิดว่าท่านต้องทำให้ถูกต้องนะครับทำให้ถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งครับอีกประเด็นหนึ่งสิ่งที่ผมขอร้องวันนี้ที่ผมมาอยากให้ท่านเนี่ยเอาที่ดินแปลงของ1,400นะครับประมาณ 20,000 ไร่ออกมาจัดสรรให้พี่น้องเกษตรกรให้เขาได้มีที่ทำกินครับผม แต่ถ้าผมมาแล้ววันนี้พูดกับท่านแล้วท่านยังไม่ฟังท่านยังไม่ทำผมให้เวลา7 วันครับหลังจากนี้7 วันไปแล้วถ้าท่านยังไม่ส่งข่าวหรือไม่มีการเจรจาใดพวกผมจะยกระดับการชุมนุม อีกครับผม
ชื่ออะไรครับ
สังคมครับ
ครับนามคุณอะไรครับ
พิริยากุล
อ๋อมาทำอะไรครับ
มาก็เพื่ออยากได้ที่ดินนี้เนี่ยทำมาหากิน
ครับ
ครับคนจนครับ
ครับ
คนจนมากครับพวก
ผมนายปนาเทพโอเรื่อง ตัวแทนจากโรพสตตำบลชัยบุรี เป็นประธานหมู่ที่หนึ่ง ได้มา คัดกรอง ผู้ที่มายื่นเรื่อง ที่ทำกิน ของอำเภอชัยบุรี มาตรการ ก็คือ ทุกคนต้องใส่แมส และก็ วัดอุณหภูมิล้างมือ เพื่อป้องกันโควิด-19 ตามมาตรการของจังหวัดสุราษฎร์ธานี
สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องชาวไทยทั้งประเทศนะครับ กับผมหมอดีเพชรสวัสดิ์นะครับ ก็วิงบอลไปหาผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ว่าที่ดินตรงนั้นที่หมดสัมปทานแล้วอยากให้ ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ให้จัดสรรให้พี่น้องประชาชนคนยากคนจนนะครับ ผมเองก็คุยเป็นเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
นั่งกองศิริรัตน์กัน
อาจารย์มาใช้อันนี้
ก็มาเรียกร้องเททำกิน เคยเรียกร้องเคยไปเรียกร้องมาไล่เทไล่แตะไล่เองแล้วนี่
เราต้องการหาที่ทำกินใช่ไหม
กา
ผู้ว่าจัดให้ใช่ไหม
จ่าย
อ๋อ
หัวหน้าหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ดอยชัยบุรีเจ้าของพื้นที่ที่อำเภอชัยบุรี ก็ ผมได้ก้าวไปแนะนำกลุ่มมวลชนที่เข้ามาในพื้นที่ว่าให้เอาเอกสารรายชื่อผู้ยากไร้มาส่งรายชื่อ ตั้งแต่วันที่5 มีนา ต้องเอางาและในวันนี้ทางกลุ่มมวลชนได้ก็ได้นัดมาส่งรายชื่อที่ว่าการอำเภอชัยบุรี ทีนี้ก็พร้อมจะรับรายชื่ออยู่นะครับ
ครับสวัสดีครับก็ ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับผมอานนท์บัวพรหมนะครับอดีตผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่4บ้านควนายนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอชัยบุรี วันนี้ก็อยากมาเรียกร้องนะครับกับผู้ที่ มีอำนาจนะครับให้ จัดสรรที่ดินทำกินตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนที่เนื่องจากนะครับตอนนี้พี่น้องประชาชน กำลังชาวชัยบุรีกำลังเดือดร้อนอยู่นะอยากจะฝากผู้ที่มีอำนาจนะครับว่าช่วยมาจัดสรรที่ดินทำกินตรงนี้ให้กับพี่น้องประชาชนคนที่ไม่มีที่ดินเพราะฉะนั้น ก็ขอฝากนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนะครับผมด้วยความเคารพนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
สนับสนุนโดย DBMP Double Max Plus